ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งมีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวัน ถนนแต่ละสายจะเต็มไปด้วยรถยนต์ของประชาชนที่เดินทางไปท่องเที่ยวและเดินทางกลับบ้าน โดยเฉพาะถนนมิตรภาพ จังหวัดนครราชสีมา ประตูสู่ภาคอีสาน ที่จะมีรถสัญจรผ่านอย่างหนาแน่น ผู้ขับขี่จึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมและเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางให้กับประชาชน ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจึงมีจุดเสี่ยง สี่ จุดหลักใหญ่ๆ มาแจ้งเตือนให้ได้ทราบ ทีมศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด จังหวัดนครราชสีมา ได้ลงตรวจสอบถนนทางหลวงหมายเลขสอง หรือถนนมิตรภาพ และได้พูดคุยกับพันตำรวจตรี เสริมศักดิ์น้อยหัวหาด สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง กองกำกับการหก นครราชสีมา ร้อยตำรวจโทนนวิสิทธิ์ กฤษณสุวรรณ รองสารวัตรจราจร สถานีตำรวจภูธร เมืองนครราชสีมา และคุณสนิท รัตนสริง ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบท นครราชสีมา ทราบว่าตำรวจทางหลวง มีการกำหนดแผนและมาตรการรองรับการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจะปรับเปลี่ยนไปตามสภาพถนน สภาพการจราจร และปริมาณรถ โดยจะมีจุดเสี่ยงที่มีปริมาณรถหนาแน่น คือบริเวณเขตกลางดง จุดที่สอง เขตลำตะคองช่วงขึ้นเขา จุดที่สาม บริเวณทางเลี่ยงเมือง นครราชสีมาช่วงอำเภอสีคิ้ว ซึ่งเป็นทางแยกที่ออกไปได้หลายเส้นทาง เช่นไปด่านขุนทด ชัยภูมิ โชคชัย บุรีรัมย์ และจุดที่สี่ คือบริเวณจุดตัดแยกจอหอ
สำหรับจุดบริการของตำรวจนครทางหลวงนครราชสีมานะครับ ในถนนหลักถนนมิตรภาพ ก็จะมีทั้งหมด หก หน่วยบริการนะครับ ซึ่งทั้งหกหน่วยบริการนี้ครับก็ความพร้อมในการช่วยเหลือแล้วก็รองรับพี่น้องประชาชนหากจะมาขอความช่วยเหลือเข้าห้องน้ำนะครับพวกเราก็มีความพร้อม
เรามีการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะในเรื่องของสามมสองขหนึ่งรอนะครับสามมก็มีมอเตอร์ไซค์มีหมวกมีเมานะฮะแล้วก็สองขอคือ เข็มขัดนิรภัยแล้วก็ใบอนุญาตขับขี่ส่วนหนึ่งรอเกี่ยวเรื่องของการขับรถเร็ว
จริงๆแล้วเนี่ยเราเตรียมความพร้อมมาทั้งปีนะครับปรับซ่อมหลุมบ่อแล้วยังมีเรายังมีการแก้ไขจุดเสี่ยงต่างๆในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยคือทางหลวงชนบทของเราในจังหวัดนครราชสีมานี่นะครับเรามี อาสาสมัครทางหลวงชนบทอยู่ประจำทุกสายทางนะครับในเจ็ดสิบสี่สายทางที่เรามี
สำหรับประชาชนที่ต้องการสอบถามข้อมูลในเรื่องของเส้นทางหรือแจ้งปัญหาต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ตำรวจทางหลวง และสายด่วน หนึ่งหนึ่งสี่หก ทางหลวงชนบท ซึ่งพร้อมรับเรื่องให้การช่วยเหลือในทุกๆปัญหา ฝากกันด้วยนะครับ ทุกการเดินทางควรศึกษาเส้นทางให้เข้าใจก่อนทุกครั้ง รวมไปถึงตรวจสภาพรถยนต์ให้พร้อม พักผ่อนร่างกายให้เพียงพอ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังไม่ประมาท และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ หรือหากต้องการขอความช่วยเหลือ รวมทั้งประสานหน่วยงานต่างๆในเรื่องของเส้นทาง สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกัน โทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด และทางแอปพลิเคชัน M-Rescue ร่วมด้วยช่วยกัน